ถึงแม้ Apple เขาจะพยายามอย่างมากในการผลักดันเกม Triple A ลงบนมือถือนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันก็ยังมีอุปสรรคและก็ข้อจำกัดอยู่ในหลากหลายด้านครับ ข้อแรกนะครับก็คือเทคโนโลยีที่มันอาจจะยังไม่พร้อมครับ ถึงแม้ Apple เองนะครับเขาจะพยายามอัพสเปคมาเรื่อยๆ แต่มันก็ยังไม่ลื่นไหลพอที่จะรันเกม Triple A รุ่นใหม่ๆได้นะครับ ข้อสองนะครับก็คือในเรื่องของความร้อนแล้วก็แบตเตอรี่ของตัวเครื่องครับเกมที่มันใช้กราฟิกแบบจัดเต็มเนี่ยมันย่อมดึงพลังงานเป็นอย่างมากนะครับ ส่งผลให้เครื่องเนี่ยร้อนเร็วและก็อาจจะแบตหมดได้ไว ข้อที่สามนะครับก็คือเกมมันอาจจะใหญ่เกินความจุของตัวเครื่องครับ มือถือส่วนมากในทุกวันนี้นะครับมีความจุให้เลือกกันตั้งแต่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ไปจนถึงหนึ่ง เทราไบต์หรือว่าสอง เทราไบต์นะครับ แต่ว่าเกม Triple A หลายๆเกมเนี่ยอาจจะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ กิกะไบต์ นั่นมันหมายความว่าแค่เราโหลดเกมเดียวนะครับ มันก็แทบจะกินพื้นที่ไปถึงครึ่งหนึ่งของตัวเครื่องแล้ว และเหตุผลข้อที่สี่นะครับก็คือพฤติกรรมที่มันแตกต่างกันครับ ผู้เล่นเกมมือถือส่วนมากนะครับเขาจะคุ้นเคยกับเกมแนว casual ที่เปิดมาปุ๊บเนี่ยก็เล่นได้เลย เล่นแค่ไม่กี่นาทีก็จบแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นเกมแนว puzzle ที่มันเล่นง่ายๆ เล่นฆ่าเวลานะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็จะแตกต่างจากเกม Triple A นะครับที่มันต้องใช้เวลาเล่นยาวๆ ต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องมีเวลาอย่างมากครับ